สวัสดีครับ ผม สวัสดีครับพี่น้องทุกคนที่ ติดตามครับผม ชัยภูมิ ธานีอีสานพลัดถิ่นครับ มารายงานตัวกับพี่น้องคือเก่าครับ หลังจากที่กลับมาถึงบ้านก็ได้อาทิตย์หนึ่งพอดีครับพี่น้องโอ้ยยากยุ่งหลายเนาะครับ ก็สิเฮ็ดอิหยังแล้วก็สิมีเวลาว่างเนาะครับ มาเที่ยวเขา อำเภอเขาไปเฮ็ดเอกสารนะครับ มาใหม่ๆก็เอกสารอิหยังก็หมดอายุ บัตรประชาชนนี่สิ ก็ได้ไปถ่ายใหม่นะครับ มันสิ้นหมดนะครับ ก็ไปเรื่อง มีเรื่องสิน งวดรถงวดลานะครับก็หลายอย่างก็เสร็จสิ้นนะครับ เลย ได้มีเวลา ได้ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับเป็นคลิปแรกนะที่กลับมาถึงบ้านนะครับผม มื้อนี้ก็ ใส่หมวกเตรียมแต่งตัวก็สิ เฮ็ดไอ้หัวหน้าบ้านนะครับกำลัง สิก่อ กำแพงเฮ็ดหัวหน้าบ้านนะครับ ว่าบ้านยังบ่แล้วครับพี่น้องครับ ยังอีกหลายอยู่นะครับเฮ็ดพอได้อยู่ไปซะก่อนนะครับผม ตาม งบประมาณนะครับที่มีนะครับ สิได้เฮ็ดอีกหลายเติบอยู่ค่อยสิแล้วนะครับผม เป็นคลิปแรกนะครับก็สิพาเบิ่งบ้านและนำบริเวณนะ ในตัวบ้านนำแล้วก็หน้าบ้านนะ ที่อยู่อาศัยของ ชัยภูมิธานีนะครับ ไปเดี๋ยวจะพาเบิ่งครับผม เสร็จแล้วครับ กำแพงหน้าบ้าน เหลือแต่ใส่ประตูนะครับ รอ สร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้นะครับ ขั้นตอนประตูนะครับ สิเป็น จ้างสร้างครับมาเฮ็ดให้นะครับ ครับนี่ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับ ของ ผมนะครับ อยู่อุดรครับบ้านผือพี่น้อง กำลัง ก่อกำแพงหน้าบ้านนะครับ เฮ็ด สองคนนะครับ กับพ่อ ครับ เป็นบ้าน หลังน้อยๆ เขาเป็นคนเฮ็ดพี่น้อง เป็นลูกมือให้เรานะครับ ตาผู้ใดวะ ว้าเอ้ยได้ตัวนี้เฮ้ยผู้ใดซื้อให้ นะ ผู้ใดซื้อให้ เอ้า <laughs> เอา เอาเอา พักเลย มันขี่บ่ได้หรอเว้ย ขี่ได้อยู่บ่ หืม
ไปนำบ้านหั้นก็ยังบ่มีเงินเนาะ
ว่า
มันส่งมาเป็น มันมาส่งมันมา เดี๋ยวนี้ถามนายจ้างมันว่าเงินน่ะมีบ่ว่าซั่น เป็นจั่งใดเฮ็ดงานน่ะว่าดอก โอ้มีอยู่ครับว่าซั่นเงินแกน่ะว่าซั่น ก็สิอยู่ในบัญชีแกพู้นล่ะว่าซั่น แต่ว่าแกก็บ่ได้หนีแท็กเดะล่ะครับว่าซั่น
กวาดบ้านครับพี่น้อง
สิบ่ได้อยู่ดอกว่าซั่น
ลูกชายกวาดบ้านพี่น้อง
แต่ว่าข้อหาแต่ขับรถบ่มีใบขับขี่นี่ล่ะว่าซั่น แล้วเขาสิช่วยจั่งใดว่าซั่น เพิ่นว่านะ
หืมมาแล้วมาแล้วเร็วๆ
แต่ว่า เรื่องพื้นซอยน่ะเขาซอยอยู่ว่าสิซอยเท่าใด แต่ว่าไทบ้านนาไฮน่ะได้แต่ว่าเป็น2
เอากวาดกวาดเร็วๆ
ล้านอยู่เดะเพราะว่าเราบ่ได้หนีแท็กเนาะ อืม
กวาดออกไป โอ้ พี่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 ข้างในพี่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  พี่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  พี่พี่ฝุ่นพี่ เออ โอ้เก่งเก่งเก่ง เก่งจังเลย หล่อนไป หล่อนยังนี่ยังหน่อยนึงอ้าว เรียบร้อย เออเก่งมากเลย เร็วไป ฟาด เร็วยัง ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศไอ้ภายในบ้านนะครับ บ้าน ที่ ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงนะที่ไปเฮ็ดงานอิสราเอลนะพี่น้องครับหลังน้อยๆครับนี่ หลังบ่ใหญ่ครับพออยู่ได้นะครับ 3-4 คนในครอบครัว ครับ ก็ยังบ่ทันเสร็จนะครับก็ยังเหลือต่อเติมอีก ออกไปอีกหลายหม่องอยู่ พี่น้อง หน่อย วันนี้ได้เอา น้องพอดครับบ่ไปโรงเรียนมาเนี่ยเป็นไข้สั่นว่าน้องพอดสวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย <laughs> บ่สำบายเพิ่นเลยบ่ค่อยเว้านะครับ กับไส้หลาครับน้องพอด เบิ่ง จักเบิ่งอิหยังบุ เบิ่งอิหยังครับน้องพอด เบิ่งอิหยังไดโนเสาร์บ่ หืม เจ้ โอ้ยเพิ่นมาเว้านำดอกพี่น้องมันบ่สำบายครับ <laughs> นะ เป็นบรรยากาศทางในบ้านนะครับคร่าวๆพี่น้องครับถ่ายให้เบิ่งเนาะ บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งโดนเนาะก็ขอโทษขออภัยนำครับ หลายเรื่องหลายราวที่ต้อง สะสางต้องเคลียร์เนาะพี่น้อง มาได้ ครึ่งเดือนแล้วล่ะ ที่มาฮอดบ้านนะ ในห้องลูกสาวนะพี่น้องสีชมพูพุ่งตรงเลย เป็นมักสีชมพูนะครับ อหย่างก็มีแต่สีชมพู ห้องของลูกสาวผู้ใหญ่หมู่ ครับ ทางนี้ก็ ห้องหนึ่งเป็นของลูกชายลูกชายเพิ่นพากันไปโรงเรียนนะครับผู้ใหญ่สองคนมีลูกสามคนนะพี่น้องครับ สองคนไปโรงเรียนก็เหลือน้องพอด อยู่ อนุบาลศูนย์เด็กเล็กเป็นไข้บ่สำบายมื้อนี้ก็เลยหยุดเรียนบ่ได้ไป ต่อไป ทางในก็เป็นห้องครัวนะครับห้องครัวน้อยๆนะครับพอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ ส่องให้เบิ่ง ครับ แสงสะท้อนเนี่ยจักหน่อยเนาะ โอเคครับ นี่ก็ได้เอาลูกนะครับน้องพอด เมียบ่อยู่ครับเมียไปธุระ ฝากให้เอาลูกซอยแทน ข้าวหนึ่งครับ นี่ก็เป็น สอบเข่าเนาะพี่น้องยังมันมีหม่องไว้เลยกองไว้หน้าบ้านนะครับ ไปชัยภูมิเนาะครับเพิ่นก็ปั่นให้มาเนาะเมื่อกี้ไปชัยภูมิมาครับพี่น้อง หาพ่อเนาะอยู่ชัยภูมิ เบิ่งบรรยากาศข้างนอก ครับ นี่ก็เป็น รถ ไปอิสราเอลมานะพี่น้องกันได้นี่แหละคันหนึ่งก็ยังบ่ทันหมดงวดนะครับ กับนี่ มอไซค์นะ เป็นทางหน้าบ้าน นี่ ยังบ่ทันได้เสร็จนะครับมีต่อเติมไปอีก แต่ก็ยังบ่ทันมีงบเที่ยนะครับ อยู่ส่ำนี้ไปซะก่อนนะครับผม นี่ครับ กำแพงหน้าบ้านนะครับเพิ่งทำเสร็จนะครับนี่ครับทาสีเองนะครับ แล้ววันเมื่อวานนี้นะครับ ประตูครับประตูนี่จ้างเพิ่นเฮ็ดให้นะครับ กัน จักหน่อยหนึ่งกันแมวกันหมาเข้าไปเนาะ กัน เพิ่มความสวยงามนำแน่ล่ะนะครับ พอเบิ่งได้นะครับ นี่เป็นทางด้านหน้าบ้านนะครับ หลังน้อยๆนะครับพี่น้องหลังบ่ใหญ่นะครับ สองคัน ครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า โอ้ยกลับไปบ้านคือเงียบแท้ว่าซั่น ก็ มีโอกาสลงให้เบิ่งนะครับเป็นคลิปแรกที่กลับมาฮอดบ้านนะครับลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ครับนี่แหละเป็นบ้านของ ชัยภูมิธานีกับครอบครัวนะครับที่ ไป ใช้แรงงานอิสราเอลมา แล้วก็เนี่ยครับได้เงินหลังน้อยๆหลังนึงกับ ปิกอัพกับมอไซค์เนี่ยตามที่เห็นในคลิปนะครับผม นี่ของลูกชายหน่อยอีกคันหนึ่งบ่ได้อะ <laughs> ของน้องพอด เอาใส่ ชาร์จแบตเอาคันนี้เนาะ มักรถครับเพิ่นมักรถเนาะผู้นี้ รถเต็มบ้านรถแมคโครนี่แฮงมักคัก เห็นบ่ครับ ครับ ก็ได้ เอาน้องพอดนะเพิ่นนี่ น้องพอดบ่สำบายพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนนะครับ เห็นบ่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ เป็นไข้หวัดนะครับ อากาศบ่ดีอากาศเปลี่ยน ก็เลย ย่านติดหมู่ก็เลยบ่ไปโรงเรียนนะครับ พอดีแม่เพิ่นบ่อยู่ก็เลย ได้เอาถ่าแป๊บหนึ่งนะแม่เพิ่นไปธุระบ่ทันมานะครับ เป็นคลิปแรกนะครับหลังจากที่กลับมาจากบ้านนะครับก็มีโอกาสได้ลงให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับเป็นคลิป บรรยากาศแบบ บ้านหรือที่อยู่ของชัยภูมิธานีนะครับ เป็น น้ำพักน้ำแรงนะครับที่ ไปเฮ็ดงานอิสราเอลนะครับก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างได้อยู่กันนะครับ กี้ก็อยู่กับ พ่อเฒ่านะครับเฮียนหลังเดียวกันนี่ก็ มาซื้อที่แล้วก็แยกออกมาจาก เพิ่นนะครับมาเฮ็ดอยู่กับครอบครัวต่างหากนะครับ มีที่น้อยๆ เพิ่นขายให้นะครับก็เลยได้มาซื้อไว้แล้วก็ ถมดินแล้วก็ยกบ้านให้ เพิ่นสร้างไว้ท่านะครับ ในบ้านเพิ่นสร้างไว้ ส่งเงินมาแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดไว้ท่า พอได้อยู่นะครับพอได้แยกออกจากพ่อเฒ่ามาอยู่ต่างหาก เป็นครอบครัวต่างหากนะครับผม ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ มาประมาณ2 อาทิตย์นะพี่น้องก็ หน้าแหล่หน้าดำเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยตากแดดแดดบ้านเฮาก็สู้คือร้อนแห้งหลายนะครับ ห้องใดนี่โอ้ บ่เป็นตาอยู่เลยนะครับ ออกบ่ได้เลยออกบ้านเลย เอาว่าซั่นเนาะบ่มีลมมีหยังนะครับ ใครแน่ว่านี่มีฝนพายุฝนก็ตกมานิดหน่อยมื้อนี้ก็รู้สึกว่า อากาศก็รู้สึกเย็นขึ้นแน่จักหน่อยนะครับ ใครแน่ก็ซุมื้ออยู่นะครับ ครับจังไดก็ คลิปหน้าก็ยังสิลงให้เบิ่งใหม่นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกหลังจากที่กลับมาจากการกักตัวนะมาถึงบ้านนะครับเป็นคลิปแรก มีหยังก็สิรายงาน เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีก เรื่อยๆแล้วนะครับเริ่มมีเวลาว่างขึ้นมาแน่ละช่วงนี้ แรกๆก็อู้เรียนเฮ็ดธุระเฮ็ดเอกสารอิหยังก็หมดอายุ ไปยามพี่ยามน้องเนี่ยก็บ่มีโอกาสได้ลงให้เบิ่งนะครับยัง ลูกก็เอาโทรศัพท์ไปเล่นนำแน่นะครับบ่สิถ่ายก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใดนะครับ ก็รู้สึกว่าก็ ยุ่งยากพอสมควรนะครับ มาแรกๆขอโทษขออภัยพี่น้องที่ติดตามนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับแล้วขอลาไปก่อนนะครับกับน้องพอดสองคนนะครับสวัสดีครับก่อน เนี่ยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวสวัสดีครับผม สวัสดีครับ พอดบอกน้ำแล้วน้องพอดว่าสำบายครับขอจบไปแค่นี้ครับคลิปนี้ขอบคุณครับผม
ขอไปกินไอติมมั่งดีกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ